KOOHOO Podcast ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง What the fact?
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ WTF นะครับ อี พี ที่ แปดสิบเจ็ด น้ำหวานนายบอส เช่นเคยจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมเสียงกระดิ่งอีกเช่นเคยกรุงกริงกรุงกริง
อ่าบางคน มีคนถามหาด้วยนะบางบางบาง episode
เออ บาง อีพี เงียบเกินไป
อ่า ไม่มีเสียงแมว
เออ
ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีเสียงกระดิ่งมา
เออ
มีคนถามหาด้วย
เปลี่ยนที่อัดเหรอ
โดยเฉพาะน้องตัดต่อของเราน้องปายเนี่ยอ่าถาม
เอาจริงอ๋อน้องใส่แอบใส่ให้เองหรือเปล่าบางทีก็สงสัยนะ
เอาละเอาละเอาละ
เอออ่ะวันนี้คุณบอส
จ้า
ไม่ได้สงสัยมานานแล้ว วันนี้มีเรื่องมาสงสัย
อ่า
เออหลังๆที่เราคุยกันเรื่องของ ซี พี ยู ทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งหลายเนี่ย
ครับ
แล้วเราก็คุยกันว่าขนาดการผลิตเนี่ยมันค่อยๆลดลงจาก สิบนาโน
ตามข่าวใช่ไหม
ใช่ตามที่อ่านตามเนื้อหาที่อ่านตามที่คุยกับบอสเนี่ย ก็จะเป็น สิบ นาโน เจ็ด นาโน ห้า นาโน จนสุดท้ายเนี่ยเป็น ห้า นาโนใช่ป่ะ ทีเนี้ยเราก็เลยสงสัยว่าทุกครั้งที่มันพูดอ่ะมันจะบอกว่าขนาดการผลิตที่ลดลงทำให้ประสิทธิภาพการใช้ไฟเนี่ยต่ำลงด้วย
ก็คือกินไฟ
ประสิทธิภาพดีขึ้นกินไฟน้อยลงว่างั้นเออแต่ว่าการใช้งานจริงอ่ะเราก็ยังเห็นคนก็ยังบ่นว่าแบตหมดไวแบตหมดเร็วขึ้นกว่าแต่เดิมอะไรเงี้ยแบตไม่อึดเลยอย่างเงี้ยมันเกี่ยวกันไหม
อ่า โอเคอ่า อืมอืม อืม อันนี้คือกำลังบ่น iPhone สิบสอง ใช่ไหม
ยังไม่ได้ใช้เลย <laughs> เออก็อ่านข่าวก็เห็นว่าอ้าวทำไมแบตมันก็หมดเร็วทั้งๆที่แบบ
อ่าอ่า
ขนาดการผลิตมันลดลง
อ่า ก็คือไม่มั่นใจว่าไอ้ที่ลดขนาดการผลิตลงจริงมันประหยัดไฟจริงหรือเปล่า
อืม เออหรือว่ามันเป็นแค่ตัวเลขทางทฤษฎีจากการคำนวณจากอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
มั่วขึ้นมา
เออเป็นโค้ดทางการค้า
อ๋อโอเค
หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
จริงๆก็อธิบายก่อน เป็นคำอธิบายทางการค้าก็ใช่
เออเห็นไหม
มันทำให้คนเข้าใจผิด หมายความว่า
เออ
เวลาเขาพูดว่า เฮ้ยเนี่ยลดขนาดการผลิตลง อ่ะ อย่างตัว
เออ
Apple เงี้ยครับ เอ สิบสาม Bionic ใช้ขนาดการผลิตที่ เจ็ด นาโนเมตร
ค่ะ
ขณะที่ตัว เอ สิบสี่ Bionic หรือแม้กระทั่ง
อืม
เอ็ม วัน อย่างเงี้ย
อืม
ก็ใช้การผลิตที่ ห้า นาโนเมตร
ค่ะ
นะครับ คือเวลาเขาบอกว่าผลิต ห้า นาโนเมตร คือไม่ได้ผลิตตัว ซี พี ยู นะ
เออ
คือตัว ซี พี ยู ขนาดมันประมาณเดิม ไอ้สี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆเท่าประมาณเดิมนั่นแหละ
อ่า อ่าอ่า ค่ะ
หรือตัว เอส โอ ซี มันก็ขนาดประมาณเดิมนั่นแหละแต่
อ่าเป็นบล็อกขนาดกว้างคูณยาวเท่าเดิม
อ่า ประมาณ หรือมันก็ต่างกันยิงไม่กี่มิลหรอกอะไรเงี้ย
ประมาณเดิมเออ
แต่ว่าเวลาเขาพูดว่ามันลดขนาดการผลิตลงแล้ว
อืม
มันประหยัดพลังงานมากขึ้น ลดการผลิตลง เอา เอาคำว่าลดการผลิตก่อน ขนาดจาก เจ็ด นาโนเมตร มันเป็น ห้า นาโนเมตร มันคือลดส่วนไหน มันคือลดส่วนในส่วนที่เป็นทรานซิสเตอร์
ค่ะ
มันก็ย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของคอมพิวเตอร์ทั้งหมดอ่ะ
อืม
คอมพิวเตอร์มันคือ ศูนย์ หนึ่ง ครับ ถูกป่ะ มันคือเลขฐานสอง ศูนย์ หนึ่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 ง อะไรเงี้ย ยิ่งจำนวนทรานซิสเตอร์เยอะ มันก็เหมือนมีสมองเยอะอยู่ข้างใน
อ๋อ
มีเซลล์สมองเยอะอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า มีเซลล์
ก็คือมีจำนวน เซลล์สมองที่อัดอยู่ใน
คือถ้าเรามองว่า ซี พียู หรือ เอส โอ ซี มันคือสมองอะ
เออ
ทรานซิสเตอร์มันคือเซลล์สมองอะ
เออเออเออ
ถูกไหมอย่างที่เราชอบพูดกันว่ามนุษย์
เออ มีรอยหยักบนสมอง
อ่า แบบเราชอบเปรียบเทียบกันว่ามนุษย์เราฉลาดกว่าสัตว์นี้เพราะเรามีเซลล์สมองหรือมีรอยหยักสมองมากกว่าเท่านี้เท่านี้นั่น
อืมอืมอืม
ถูกปะ ก็อารมณ์เดียวกัน ซี พี ยู ตัวนี้จะถูกประมาณการได้ว่ามันจะเก่งกว่า ซี พี ยู อีกตัวหนึ่งด้วยจากจำนวนทรานซิสเตอร์นี่แหละ
ที่มันมีมากกว่า
อ่ามีมีกฎของมัวเมื่อก่อนจำได้ไหมอ่ากฎของมัวจำนวนทรานซิสเตอร์ต้องเพิ่มขึ้นกี่เท่ากี่เท่าในทุกๆกี่ปีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม double ค่ะ
มันมีสิ่งเหล่านั้นอยู่เสมอนะครับ
ค่ะ
อ่าเวลามันลดในส่วนของตัวที่เรียกว่าทรานซิสเตอร์ก็คือลดขนาดไอ้ที่บอกห้านาโนเมตรเจ็ดนาโนเมตรคือลดขนาดการผลิตของตัวทรานซิสเตอร์ลง
ที่อยู่ข้างใน
ใช่
อ่า
คำว่าลดคือขนาดตัวทรานซิสเตอร์มันจะเล็กลง
อ่า
อ่าเมื่อมันเล็กลงพื้นที่เท่าเดิม
ค่ะ
กลับมาเรื่องที่เราเคยพูด
อ่ะ
มันก็คือหมายความว่าเขาก็สามารถที่จะมีช่องว่างมากขึ้น ถูกปะตีซะว่าอ่ะผมยกตัวอย่างนะ Apple เอ สิบสาม Bionic เนี่ย มีจำนวนทรานซิสเตอร์อยู่ข้างในอยู่ที่ แปดจุดห้า พันล้านตัว ไอตัวเล็กๆเนี่ยมีทรานซิสเตอร์อยู่
อืม
แปดจุดห้า พันล้านตัว แปดพันห้าร้อย
ค่ะ
ล้านตัวนะ แต่พอเป็น เอ สิบสี่ Bionic ที่ลดขนาดลงมาเป็นที่ ห้า นาโนเมตร
อืม
จำนวนทรานซิสเตอร์เขาสามารถยัดเข้าไปได้มากขึ้น เป็นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านตัว
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย
เพิ่มเอาง่ายๆเอาเพิ่มมาประมาณ สามพัน กว่าล้านตัว
อืม
ประมาณ สามพันสามร้อย ล้านตัว แค่ลดขนาดการผลิตลงนะครับอย่างที่บอกว่าจำนวนทรานซิสเตอร์มันผกผันโดยตรงกับประสิทธิภาพ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
นึกออกใช่ป่ะ อ่ะทีนี้ถามว่าเอ้า อย่างที่บอกก็คือ ถามว่า ซี พี ยู จริงๆ มันกินไฟน้อยลงไหม ถ้านับต่อเขาเรียกอะไรวะ ตัวเวลาวัดกำลังไฟ ซี พี ยู มันจะวัดที่ตัวที่เรียกว่า V-core
ค่ะ
อ่า voltage core ครับ ก็ถามว่าลดลงไหม มันก็ลดแหละ แต่สุดท้ายอ่ะ มันปล่อยพลังงานมาเท่าเดิม อ่าคำว่าปล่อยพลังงานก็คือไอ้ค่า
อืม
ที ดี พี Thermal Design Point หรือ Thermal Design Power มันคือตัวเลขที่ไว้บอกว่า ซี พี ยู ตัวเนี้ยประมาณการว่า max ความร้อนสูงสุดที่มันจะผลิตได้เนี่ย จากการประมวลผลการใช้งานมาอยู่ที่เท่าไหร่
อ๋อ
ตัวของ เอ สิบสาม Bionic กับ เอ สิบสี่ Bionic คือเท่ากัน คือที่ หก วัตต์นึกออกป่ะ ตัวเนี้ยจริงๆมันในในแง่เชิงวิศวกรรมมันเอาไว้บอกคนที่เอาไว้ออกแบบชุดระบายความร้อน ว่าจะต้องออกแบบชุดระบายความร้อนสำหรับอุปกรณ์ที่ปล่อยพลังงานความร้อนมาเท่าไหร่ อ่ะหกวัตต์ก็อาจจะชุดเล็กหน่อย ถ้าสิบวัตต์ก็ใหญ่หน่อยนึกออกใช่ไหมนึกออกใช่ไหมประมาณนี้ แต่ว่าส่วนตัวเลขเนี้ยมันก็จะพอบอกได้ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ ต่อให้ V-core มันลดลงอะไรก็ลดลง แต่ว่าพอมันถัวถัวกันแล้วกับตัวจำนวนทรานซิสเตอร์เพิ่มขึ้น ตัว ซี พี ยู ก็ยังผลิตพลังงานความร้อนออกมา ใช้คำว่าเท่าเดิม
อืม
อ่ะ มันก็เหมือนใช้พลังงานประมาณเดิม
ค่ะ
แบตเตอรี่ถ้าตีว่าแบตเตอรี่เท่ากัน ความแตกต่างของการใช้งานแบตเตอรี่ก็ประมาณเดิม
อื
เข้าใจคำนี้ป่ะ
ม อืมอืมอืม
อ่ะมันจะดูงงๆนิดนึงนะอ่ะ
อืมอืมอืม
มันจะเป็นประมาณเนี้ยเออ
อืม
อ่ะทีนี้ถ้าเกิดดูอันนี้ยากไปอ่ะมาดู ซี พี ยู ปกติที่อยู่ในในในคอมพิวเตอร์บ้างนะครับอ่ะผมเทียบกับตัว
คอมพิวเตอร์ อืม
เอ เอ็ม ดี Ryzen แล้วกันเอา gen แรกกับ gen ล่าสุดเลย gen แรกคือ Ryzen ห้า หนึ่งพันหกร้อย
ค่ะ
gen ล่าสุดคือ Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย นะครับ
อืม
ตัว Ryzen ห้า หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยใช้ขนาดการผลิตที่ สิบสี่ นาโนเมตร
ค่ะ
ตัวทรานซิสเตอร์เขายัดเข้าไปได้ทั้งหมดเนี่ย สี่จุดแปด พันล้านตัว ก็คือ
ค่ะ
สี่พันแปดร้อย ล้านตัวนะครับพอเป็น
อืม
Ryzen ห้า ผ่านมา ห้า gen กี่ปีอ่ะ สี่ ปีผ่านไปนะครับเขาสามารถลดการผลิตลงมาที่
อืม
เจ็ด นาโนเมตร และเป็น เจ็ด นาโนเมตรที่จริงๆเขาจะใช้ว่า เจ็ด นาโนเมตร plus ก็ได้เป็น เจ็ด นาโนเมตรในเวอร์ชันที่สองแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
เขาสามารถลดเมื่อมันลดขนาดทรานซิสเตอร์เขายัดทรานซิสเตอร์มากขึ้นใช่ป่ะเขาใส่ไปได้ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ล้านตัวเพิ่มขึ้นมาถ้าตีกลมๆเกือบสี่เท่า
อืม
ถูกป่ะอ่าโดยที่จำนวนคอคออะไรเงี้ยเท่าเดิมพลังงานเท่าเดิมคือหกสิบห้าวัตต์
อืม
พลังงานความร้อนที่คายออกมาสูงสุดก็ยังอยู่ที่เท่าเดิมคือหกสิบห้าวัตต์คือค่า ที ดี พี ก็ยังเท่าเดิมหกสิบห้าวัตต์เพราะอะไรโอเคมันถ้าเกิดใครปรับ BIOS เป็นอ่าเข้าไปดู BIOS ในตัว Ryzen ห้า หนึ่งพันหกร้อย กับ Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย ทั้งคู่อ่ะตัว Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย จะมีค่า V-core
ค่ะ
ค่าโวลต์ของ ซี พี ยู อ่ะค่าไฟเลี้ยง ซี พี ยู ต่ำกว่า
อื
แต่สุดท้าย
ม
ที ดี พี กลับเท่ากัน
อืม
เพราะอะไรเพราะจำนวนทรานซิสเตอร์มันเยอะกว่าถึงเกือบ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 สี่เท่าไง
อ๋อเข้าใจแล้ว
เข้าใจป่ะ
อ่าเข้าใจละเข้าใจละ
อ่ะ คือถ้าใครนึกภาพไม่ออกพยายามลองเขียนตาม
อ่าอ่าอ่า
ในกระดาษแล้วจะพอ get idea ว่าแบบ
โอเคเก็ตละ
อ่ะคือต้องเข้าใจว่าใช่ครับมันลดขนาดการผลิตลดลง
อืม
ทรานซิสเตอร์ลดลงกินไฟน้อยลงไม่ผิดเลย
อืม
แต่พอมันทำอย่างนั้นอ่ะจุดประสงค์ของการลดขนาดการผลิตอ่ะเพื่อให้ผู้พัฒนา ซี พี ยู หรือผู้พัฒนาชิปสามารถที่จะเพิ่มเติม
อืมจำนวนค่ะอ่า
ในส่วนทรานซิสเตอร์รวมถึงองค์ประกอบอื่นๆเข้าไปในตัวชิปที่มีขนาดประมาณเดิมได้
เก็ตแหละ
เขาไม่ได้ทำเพื่อให้ คือไอประโยชน์เรื่องของการประหยัดพลังงานมัน
อืมอืม
มันเป็นประโยชน์ทางตรงของการลดอยู่แล้วแต่การออกแบบเขาไม่ได้ออกแบบเพื่อให้ ซี พี ยู มันประหยัดไฟหรือคายความร้อนลดลงแต่เพื่อให้ว่าใช้พลังงานโดยรวมประมาณเดิมคายความร้อนประมาณเดิมแต่ได้ประสิทธิภาพงานเพิ่มขึ้นมากขึ้น
ใช่
นั่นคือเหตุผลหลักแล้วกันในการพยายามลดขนาดการผลิตลง เออ
เข้าใจละเก็ต
ประมาณเนี้ยอ่าประมาณนี้ทีนี้
อืม ก็ก็คือมันเป็นการลด ข้างใน ที่จำนวนเพิ่มมากขึ้น <laughs> เข้าใจจริง
นี่มันเข้าใจจริงป่ะวะ คุณเริ่มไม่มั่นใจ
เออ
คุณเข้าใจจริงป่ะ
เข้าใจแหละเออ
อ่าโอเค
เออ
อ่ะแค่ตีถ้าตีเป็นคนง่ายๆถ้าเราตีกระเพาะเราอ่ะ
เอาเป็นว่า
ผมสามารถลดขนาดกระเพาะลงได้สามเท่าผมก็สามารถยัดกระเพาะลงไปได้อีกสี่อัน
เออ
ผมก็กินได้มากขึ้น <laughs> ได้ป่าวะ
เข้าใจว่า
อ๋อไม่ได้
ถ้าที่กำลังไฟเท่าเดิมของของทั้งเครื่องเนี่ย
อ่า
ของของตัว ซี พียูนั้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที ดี พี ไม่ใช่กำลังไฟนะ
เออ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 การใช้ไฟ
คืออธิบายก่อนนะค่า ที ดี พี หน่วยเป็นวัตต์อ่ะหลายคนเข้าใจว่าวัตต์มันคือไฟ
อืม อืม
คือวัตต์หน่วยวัตต์เนี่ยมันสามารถใช้ได้ทั้งเป็นในส่วนของพลังงาน
power อ่า
คือกำลังไฟก็ได้พลังงานความร้อนก็ได้
อืม
นึกออกป่ะ
อืม
อย่างงงกับมันเนอะ
อืม
เดี๋ยวต้องอธิบายเรื่อง ที ดี พี ไหมวะเนี่ยผมไม่ต้องนะอ่าแต่ว่าถ้าเกิดไปดูรายละเอียดจริงๆอ่าผมยกตัวอย่างจุดตัว Ryzen ห้า หนึ่งพันหกร้อย กับ Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย อย่างเงี้ย
อืม
โอเคจำนวน core thread เท่าเดิมคือหก core สิบสอง thread เหมือนกันลดการผลิตลงใส่ทรานซิสเตอร์ได้มากขึ้นแค่นั้นเหรอไม่ใช่เขามีพื้นที่ว่างแล้วก็สามารถใส่
อืม
cache memory เพิ่มขึ้น
เพิ่มได้อีก
ถึงสองเท่าโดยรวมอะนะ
ค่ะ
เห็นปะมันมีส่วนประกอบอื่นหรือหรืออย่างตัวที่เป็น เอ สิบสี่ Bionic เอ สิบสาม Bionic อย่างเงี้ยเขาก็สามารถใส่ตัวอ่าถ้าใครจำตามข่าวได้อย่างเงี้ยเขาก็สามารถใส่ในส่วนของตัวที่เป็นไอตัวชิปประมวลผล เอ ไอ อย่างเงี้ยเพิ่มขึ้น
อืม อืม
นึกออกปะ
อืมอืม
มันคือมันเพิ่มทุกอย่างอะครับ
อืม
อ่ามันเพิ่มทุกอย่างประมาณนี้ทรานซิสเตอร์คือ everything สำหรับตัว processor อ่ามันคือเซลล์สมองครับ
อืม
มันคือรอยฉักสมอง
เราอยากบนสมอง
ใช่
ที่เรามีอันน้อยนิด
อ่าประมาณนั้น <laughs> ประมาณนั้นเออประมาณนั้นเพราะนั้นจริงๆก็ถามว่าทำไมพอ ซี พี ยู รุ่นใหม่ที่เขาโปรโมทว่าโอ้ผลิตที่เจ็ดนาโนเมตรห้านาโนเมตรตามหลักคนเข้าใจทั่วไปก็คือประหยัดพลังงานมากขึ้นมันก็ใช่แต่ว่าจริงๆเขาประหยัดพลังมากขึ้นถ้าพูดให้ถูกตามเทอมภาษาอังกฤษหรือเทอมของทางวิศวกรรมอ่ะมันไม่ได้ใช้คำว่าเป็นแบบตัวแบบไอ้ ซี พี ยู voltage หรืออะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นเรื่องของ power efficiency อะครับ
ค่ะ
การใช้พลังงานที่คุ้มค่ามากขึ้นด้วย
อืม
เออการใช้พลังงานคุ้มค่ามากขึ้นหมายความว่าอย่างที่บอกไอ้ ซี พี ยู เอ สิบสี่ Bionic หก วัตต์เงี้ยใช้พลังงานสูงสุดคายความร้อนสูงสุดที่หกวัตต์คือความร้อนพวกนี้ต้องเข้าใจว่าไฟมันเข้าเพิ่มขึ้นตืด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 อะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อมันใช้พลังงานได้คุ้มค่ามากขึ้นด้วยด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่พัฒนาขึ้นสมมติถ้าต้องการงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเดิมใน เอ สิบสาม Bionic อาจจะต้องอัดไฟไปที่ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะสมมติต้องอัดไฟถึงสิบวัตต์เพื่อให้ได้งาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอเป็น เอ สิบสี่ Bionic อันนี้ยกตัวอย่างตัวเลขกลมๆนะด้วยการจัดการพลังงานที่ดีขึ้นเพราะลดการผลิตลงมานู่นนี่นั่นเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยขึ้นต้องการงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมอาจจะใช้พลังงานแค่เมื่อกี้สิบวัตต์อันนี้จะเหลือแค่แปดวัตต์ก็ได้เจ็ดวัตต์ก็ได้แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการเขาต้องการว่าสิบวัตต์ได้งานเท่าเดิมหมายความว่าถ้าอัดสิบวัตต์เท่ากันใน เอ สิบสี่ Bionic อาจจะได้งานไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เอ่ออันนั้นมันคือคำว่า power efficiency อ่ะ
ใช่ มันคือ power efficiency
เออ ใช่อันนั้นคือหลักการของการออกแบบ
โอเค
processor ทั้งหมดบนโลก
อืม
มันก็ใช้หลักการแบบนี้แหละ
โอเค
เออ นั่นเองนะครับ
พอจะเก็ต
เออ
อืม
นั่นแหละ
ทีนี้ก็พอมาพอมาจบเรื่องนี้แล้วใช่ป่ะ ตอนเมื่อกี้จริงๆเราก็แอบไปเปิดเปิดดูก่อนที่มาคุยกับบอส
ครับ
ทีนี้เราก็ไปเจอว่ามันจะมีแบบคนที่เขาประกอบคอมใช่ไหมคุณบอส
อ่า
แล้วเขาก็เสียบ ซี พี ยู ลงไปในเมนบอร์ดเงี้ย
อ่าในซ็อกเก็ต
แล้วเออเออในซ็อกเก็ต แล้วเราก็เห็นเขาทาของเหลวบางอย่าง
อ๋อ โอเค Thermal Compound
เออลงบนลงลงบน ซี พี ยู
เขาเรียก Thermal Compound
เออ แล้วประโยชน์มันคืออะไรทำไมจะต้องทา
อ๋อทำไมต้องทาไม่ทาได้ไหม
เออไม่ทาได้ไหม แล้วก็
อ่า โอเค
ไอ้อันที่เอามาทา มันต้องเป็นสารเฉพาะของมันหรือเปล่า
เอาแง่นะ
เออ เอาเหรอ
ไม่คงไม่มีใครเอาตัวตะไม่
เอา liquid paper ป้ายได้ไหม
<laughs>
เอาอะไรที่มันเป็นอลูมิเนียมได้หรือเปล่า อะไรเงี้ยเออ
คนบ้าบอเลย
<laughs> เอาก็แค่อยากรู้ เห็นมันป้ายป้าย
อ่าโอเคอ่ะ สิ่งที่น้ำหวานสงสัยสิ่งนั้นน่ะ สิ่งที่เขาทาบน ซี พียู
มันเดี๋ยวกัน มันจะคล้ายๆกับตอนเราไปทำอัลตราซาวด์หรือเปล่าที่เขาต้องมีแบบ
เอ้ยวันนั้นผมตอบไม่ได้เพราะผมไม่รู้ว่าหลัก
ไอ สาร ไม่เคยทำ
ผมไม่รู้หลักการ เออใช่ผมไม่เคยท้อง
เออไม่ใช่อัลตราซาวด์แบบอืม
ก็ผมก็ไม่เคยอัลตราซาวไง
แก้
ผมก็เลยไม่รู้ว่าอัลตราซาวไอสารนั้นมันทำเพื่ออะไรอะไรเงี้ย
กายภาพอะไรเงี้ย เออ
ทำเพื่อแค่เจลหล่อลื่นอะไรเนี่ยผมไม่รู้จริงๆแต่เนี้ยรู้
อ่า อ่า
คือไอสิ่งที่น้ำหวานถามอะที่ทาบน ซี พี ยู อะถ้าคำกลางเลยอะเขาเรียกว่า Thermal Compound Thermal Compound คือสารที่นำพาความร้อนจาก ซี พี ยู ขึ้นไปยังตัวชุดระบายความร้อน ผมใช้คำนี้แล้วกัน
อืม อืม
ซึ่งต้องบอกว่า Thermal Compound อยู่ในทุกที่นะ ในชิปทุกตัวมี Thermal Compound หมด ในมือถือที่เป็นชิป เอส โอ ซี เวลาเขาประกอบเข้าไปแล้วเขาประกบไอตัวที่เป็นแผงระบายความร้อนไม่ว่าจะเป็นแบบ Liquid Cooling จะเป็น Heat Pipe อะไรก็ตาม มันก็มี Thermal Compound แปะอยู่ ในเครื่องเกมคอนโซล พี สี่ พี ห้า Xbox อะไรทั้งหลายอย่างเงี้ยพอแกะมาปุ๊บ ถ้าคุณแงะตัว ซี พี ยู ออกมา มันก็มี Thermal Compound แปะอยู่
แปลว่าเขาแปะมาจากโรงงานจากการประกอบ
ใช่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 เพียงแต่ว่าที่เราเห็นกันขายกันหรืออะไร
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ประกอบจากโรงงานถูกไหม
อ่าเป็น
คุณไปซื้อคอมพิวเตอร์ ดี ไอ วายมาแล้วก็คุณก็อ่ะคุณซื้อเมนบอร์ดตัวนี้มันก็ต้องประกอบสด
build to all เออ
มันก็ต้องมาทา
อ่า อ๋อ
ถูกไหมแต่จากโรงงานเขาก็ทา
อ่า
อ่ะก็แล้วแต่กันไปนะครับ
แล้วสารนี้มันมีแถมมากับชุด ซี พี ยู หรือเปล่า
อ่ะอธิบายก่อนคือ Thermal Compound เองมีหลายเกรด
อ่า
แต่หลักๆหน้าที่ทำไมต้องมี Thermal Compound ก่อน
อืม
ถ้าใครนึกภาพไม่ออกพยายามให้นึกหน้า ซี พี ยู ไว้เป็นหลักแล้วกันไอ ซี พี ยู Intel เอ เอ็ม ดี อะไรที่คุณใช้ใช้กันอยู่นี่แหละ ถ้ามองจากข้างนอกมันก็จะเป็นเหมือนกับเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมโลหะ แล้วก็มีโลโก้ปั๊ม เอ เอ็ม ดี Intel บอกรุ่นบอกนู่นนี่นั่นใช่ไหมเวลาประกอบเข้าไปคุณก็ใส่ในเมนบอร์ดในส่วนซ็อกเก็ต ซี พี ยู ปุ๊บ แล้วคุณก็เอาตัวชุดระบายความร้อน ซึ่งก็ถ้ามองจากด้านล่างมันก็จะเป็นผิวโลหะ ซึ่งอาจจะเป็นอลูมิเนียม เป็นไทเทเนียม เป็นทองแดงแล้วแต่ละกัน ก็ประกอบแบบมันก็เรียบๆเหมือนกัน มันก็ไม่ต้องมี compound ก็ได้นี่หว่า
เออ
หรือมันกลัวลื่นหรือเปล่า กลัวลื่นไงแบบหน้าสัมผัสลื่น ก็เลยต้องทาให้มันเหนียว
ก็มันลงซ็อกเก็ตแล้วอ่ะมันจะลื่นอะไร
ไม่ใช่ตัว heat sink ดิ
อ๋อ อ
ถูกไหมกลัวลื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลย
อ่า
คือต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เราเห็นนะมันเป็นแค่ระดับแบบภาพรวมกว้างๆมากๆครับ
ถ้าเอากล้องจุลทรรศน์ส่อง
ใช่ถ้ามองแบบลึกๆกันจริงๆ ระดับที่เป็นนาโน
อืม
ระดับที่เป็นเล็กๆจุลภาคมากๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
ผิวสัมผัสไม่ว่าจะเป็นของตัวชุดระบายความร้อน คือหน้าโลหะครับ ไม่ว่าจะเป็นของชุดระบายความร้อน หรือว่าตัวกระดองของ ซี พี ยู
กระดอง
อ่าเขาเรียกกระดองฮะ เพราะว่าคือ
อืม
ซี พี ยู จริงๆมันอยู่ข้างใน
อ่า
อันนี้มันทำหน้าที่ครอบ ซี พี ยู ไปอีกทีนึงอ่า
อ่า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 
มันไม่เรียบ
อ่า
มันจะเป็นแยกๆๆๆเล็กๆ เหมือนซี่ฟันปลาเล็กๆอะไรเงี้ย
อืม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 
เพราะนั้นเวลาประกบโอกาสที่มันจะสนิทคือฟันปลาของไอตัวข้างบนกับตัวข้างล่าง มันจะลงล็อกกันพอดีเป็นไปไม่ได้
อ่า
ทำให้มันมีอากาศอยู่ข้างใน อากาศไม่นำพาความร้อน ถูกไหมอ่ะ อากาศไม่นำพาความร้อน เพราะนั้นมัน
น้ำแต่ว่าน้อย
ก็คือแบบใช้ว่า
เบาบางเจือจาง
คือ คือเป็นตัวชั่วเลยอ่ะ
จิ๊บจ้อยมากเออ
อ่าคือแบบไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนำความร้อนที่ดี
อ่าเออใช่ใช่ต้องใช้คำพูดนี้อ่า
อ่าไม่ใช่ตัวนำความร้อนที่ดี มันก็เลยต้องมีส่วนเนี้ย ไอ้ส่วนหลานเหลวๆตัวเนี้ย
อ๋อ อืม
หนืดเหลวๆตัวเนี้ยเรียกว่า
อืม
Thermal Compound ทำหน้าที่ในการที่จะถมช่องว่าง ระหว่างตัวหน้าสัมผัสของกระดองชิป
อ๋อ
กับตัว
อ่า
heat sink ชุดระบายความร้อน
ให้มันแนบสนิท
ใช่ คือหนึ่งคือช่อง
เพื่อการพาความร้อนที่ดี
เพื่อไล่อากาศออกไม่ให้อากาศมันอยู่ข้างใน
อ๋อ
และทำให้ตัวมันเองก็ต้องทำหน้าที่ในการที่จะดูดซับความร้อนจากข้างล่างขึ้นสู่ข้างบน
อืม
เพื่อให้ตัวข้างบนระบายความร้อนออกไปให้ได้
อ๋อ
อ่าแต่ว่ามันก็มีประสิทธิภาพของมันอยู่อย่างตัวเขาเรียกว่า Thermal Compound แล้วกัน เขาจะมีหน่วยวัดประสิทธิภาพไว้อ่ะ
อ่า อืม
อ่า มันจะเป็นหน่วยที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ ดับเบิลยู เอ็ม เค อ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้ละจำชื่อเรียกไม่ได้แล้ววัตต์ต่ออะไรสักอย่างเควินนี่แหละมิลลิเมตรเควินนู่นนี่นั่น
อืม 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 ค่ะอ๋อ
ก็ยิ่งตัวเลขนี้ยิ่งเยอะ
อืม
เท่ากับว่าตัว Thermal Compound นั้นนะมีความสามารถในการนำพาความร้อนยิ่งดี
อืม
นึกออกปะ
ค่าสัมประสิทธิ์
ผม
เค
เออไม่รู้อะไม่อยากจะลงรายละเอียดเพราะเดี๋ยวผิด
อ่า อ่า
อ่า ไม่อยากผิดโอเคนะ
โอเค อืม
ก็ตามนี้ อ่าก็ให้รู้แล้วกันว่าตัวเลขยิ่งนี้ยิ่งมากยิ่งดี
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างพวกคนที่
ค่ะ
overclock เวลาเขาจะดูเขาไม่ได้ดูแค่ตัวไอ้ตัว ซี พี ยู เขาเท่าไหร่ ตัวชุดระบายความร้อนเขาดีแค่ไหนเขาต้องดูตัว
อืม
Thermal Compound ด้วย ว่ามันนำพาความร้อนได้ดีหรือเปล่า
อ
อ่า ประมาณนี้
ื
แต่ว่าต้องบอกก่อนว่ามันอยู่ในทุกที่นะ
ม
ทีนี้มันมีเกรดของมันอยู่ มันก็จะมีแบบตัวที่เป็นแบบอ่ะซิลิโคน อันนี้ basic สุดละเป็นซิลิโคนธรรมดาที่เราเห็นกันแต่พวกที่แถมแถมมาของ
เบเบอ่า อ่า
Intel
อืม
หรือที่เขาส่วนใหญ่แปะตามโรงงานเนี่ยก็จะใช้เป็นซิลิโคนและซิลิโคนก็จะมีหลายเกรดของมันอีก แล้วก็มีซิลิโคนผสมเงิน
อืม
ผสมสารนู่นนี่นั่นเพื่อตัว
ผสมสารที่มันนำความร้อนได้ดี
ใช่ใช่จนกระทั่งปัจจุบันเริ่มมีใช้
อ่า
liquid metal
ไม่ชอบเหล็กอะเหรอ
metal มันไม่ได้แปลว่าเหล็กอะ
อ๋อ
มันแปลว่าโลหะ
อ๋อ
<laughs>
อ่าอ่าอ่า
steel แปลว่าเหล็ก
อ่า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 โลหะอ่ะ
อ่ะก็คือ liquid metal ก็คือพวกโลหะเหลว
อ๋อ
แต่โลหะเหลวเนี่ยการใช้งานมันจะยุ่งยากและต้องมีความระมัดระวังสูงกว่า ตัวที่เป็นพวกเนื้อซิลิโคนปกติ
อืม
หรือเนื้อเจลปกติเพราะว่า
อืมอืม มันเหลวมันไหล
หนึ่งคือจริงๆทุกอันมันไหล อย่างที่บอกมันไม่มีอะไรเป็นของแข็ง
อ่า
ทุกอันมันเหลวหมด
อ่าแต่ความหนึบมันน้อยเวลาแบบอ้าว
ไม่ใช่ประเด็นก็คือไอ้พวก thermal compound อ่ะมันไม่นำไฟฟ้า ไอ้ปกติอ่ะที่เป็นซิลิโคนไม่นำไฟฟ้าหมายความว่าถ้ามันหกมันเลอะมันเลยขอบ
อ๋อ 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 อ่าอ่า อ่าอ่าไม่ช็อต
ใช่แต่
อ่า แต่ว่าถ้าเป็นเมทัลอ่า
liquid metal ช็อตเพราะมันคือ metal ไง metal มันคือมีส่วนผสมโลหะอยู่แล้วโลหะโลหะชนิดไหนก็ตามมันก็นำไฟฟ้าหมด
โลหะ อ้าวแต่เมื่อก่อนที่เขาผสมเงินมันก็ก็นำความร้อนเหมือนกันนี่นำไฟฟ้าเหมือนกัน
อาจจะมีสัดส่วนของการอ่ะไม่รู้อ่า
น้อยอ๋อ เงินมันกระจายอยู่ในเนื้อสารอ่า
ใช่แต่อันเนี้ยคือมันเป็น liquid metal เลยจริงๆ
อ่ามันมันเป็นทั้งตัวสารเลย
ถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็ให้นึกถึง Terminator ภาคสองอ่ะ
เตอร์ เออตอนที่มันไหลไปรวมกันแล้วประกอบขึ้นเป็นคนอ๋อ
อ่ะอะไรประมาณนั้นเลยมันคือคล้ายๆประหลอดอ่ะคล้ายๆหน้าตาคล้ายๆประหลอด
เออเออเออ
แต่ว่าจะมีความหนืดเหนียวกว่า
อ่า
ก็อันนี้ก็ต้องคอยระวัง จะมีครับ
เก่ามากเลยคนฟังบอกว่าไม่รู้จักเทอร์มินาเตอร์
ก็ไปหาดูสิฮะ ไม่เห็นยากอะไรเลยนะครับผม ตามนี้เพราะนั้นก็ก็ยังไงก็ต้องใส่ทีนี้
ค่ะ
จริงๆ พวกเนี้ย ตัว Thermal Compound ไม่ว่าประเภทไหนก็ตามมันมีอายุการใช้งานแหละ
อ๋อต้องคอยเปลี่ยนคอยเติม
คือไม่มีสสารใดบนโลกอยู่คงกระพัน
ค่ะ
เข้าใจชนี้ใช่ไหมไม่มีอยู่คงกระพันบนโลก
อ่า อืม
อย่างพวกนี้โดนความร้อนทุกวัน มันก็ถ้าแบบพวก
หินมันยังก่อน
เออบ้าที่มันน้ำหยดเว้ย นี่ก็มั่วไปเรื่อย
<laughs>
อ่าในส่วนอย่างตัวเขาเรียกอะไร ต้องเข้าใจว่าอย่างซิลิโคนอย่างท่านแบบเนื้อไม่ไม่ไม่ดีนะเกรดปกติอะไรเงี้ย
เออ อ๋อ
โดนความร้อนมากๆ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันแข็ง อ่ามันก็
พอแข็งปุ๊บมันก็ไม่นำไม่ช่วยนำความร้อน
มันนำแต่มันก็
ประสิทธิภาพลดลง
เออชั่วลงเรื่อยๆ
เออช่วย
ชั่วลงเรื่อยๆอ่ะก็ไม่ดีอ่ะง่ายๆก็ต้องถอดเปลี่ยน
อ่า อ่า
คือบางคนหลายจะเคยแกะมาแบบคนที่ทำไม่เป็นอ่ะนะ ยกไปยก notebook ไปยก พี ซี ไปที่ร้านเขาแกะมา โอ้โห มาคาบกรังอะไรครับพี่
คาบกลางอืมขี้มูก
มันคือ มันคือตะอ่าเขาเรียกอะไรนะแบบ
ตะกรัน
ตะกรันหรือเปล่าไม่ใช่นะมันก็คือไอตัวตัวซิลิโคนคาบแข็งซิลิโคนที่มันเสื่อมสภาพแล้วก็ต้องอาเช็ดทำความสะอาดทำความสะอาด
อืม คราบแข็งของซิลิโคน อืม อืม
ซี พี ยู อะไรเงี้ยแล้วก็อาจทำการทาใหม่
อ่า อ๋อ
แล้วก็ประกอบใหม่คือนี้มันอยู่ในทุกอันอยู่แล้ว
ทำเองได้ไหมพวกเนี้ย
ได้ถ้าคุณทำเป็นมันอยู่แค่ว่าคุณทำเป็นหรือเปล่า
อ๋ออืมอืม
ทุกอย่างบนโลกมันทำเองได้หมดแหละอยู่ว่าคุณทำเป็นหรือเปล่า
อื
<laughs> แค่นั้นเลย
ม
ก็เลยมีความสำคัญก็ต้องทำ
แพงไหมไอตัว Thermal Compound เนี่ย
แล้วจะเกรดครับ
อืม
ก็จะมีตั้งแต่หลักแค่แบบไม่ถึงร้อย
อ่า
ร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาท
อ๋อ ซึ่งทางร้านที่ประกอบ
หกร้อยกว่าบาทพันกว่าบาท
ร้านที่ประกอบคอมเขาก็จะแนะนำให้ได้
อืมก็แล้วแต่ร้านหมายความว่าบางร้านเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยตัวแพงๆมัน
คันอะไร
คือ เอาตรงๆอะนะ
อืม
นึกถึงเวลาคุณไปประกอบคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยหรือคุณยก
อืม
notebook ไปซ่อมแล้วบอกว่าพี่ ซี พี ยู มันเก่าแล้วต้องทาซิลิโคนใหม่เอาตัวไหนดี
อืม
มีตั้งแต่เก้าสิบบาทจนถึงพันหนึ่งจะมีสักกี่คนที่ซื้อพันหนึ่ง
ก็อาจจะมี
อ่ะแต่ก็อาจำนวนสิ
เออก็น้อย
อ่ะเขาก็ไม่สต็อกเขาว่าเกรดกลางอะไรอย่างงี้
อ๋อแล้วของคุณบอสใช้ตัวไหน
อย่าไปรู้ไม่ดี
<laughs> อยากรู้อยากรู้
ฮะ
อยากรู้อยากรู้
เอาตัวตัวนี้ไม่กี่สามร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ
แต่ว่าสามร้อยแต่เวลาซื้ออะต้องบอกว่าเวลา
ก็ กลางๆค่อนมาทางต่
เวลาซื้อพวกเนี้ยมันไม่ได้ใช้ครั้งเดียว
อืม
คือเวลามันใช้มันไม่ได้ใช้ทั้งหลอด หรือใช้ทั้งกระปุก มันใช้แค่อาจจะแค่หนึ่งในสาม หนึ่งในสี่ หนึ่งในห้า
แล้วเก็บไว้มันไม่แห้งเหรอ
มันก็อยู่ที่ว่าเก็บ มันก็มีวิธีเก็บมาให้โดนแสง
แบบไหนอืม
มาให้โดนอากาศอะไรเงี้ย
อ
เออ ก็ประมาณนี้
ื
แต่ว่าเก็บนานมากๆก็ไม่ดีอยู่แล้ว
ม
เพราะไงมันก็เราเคยเปิดมาแล้ว
อืม อืมอืม
ยังไงมันสัมผัสอากาศมาแล้วรอบหนึ่งก็จะมีอายุการใช้งานอยู่อะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าเกิดถามว่าส่วนใหญ่สำหรับคนทั่วไป ถ้าเกิดถามว่าแล้วความถี่แค่ไหนในการที่ควรจะมาใส่ใจเรื่องพวกนี้ก็ถ้าเป็นปกติเลยนะ
อืม
ก็มาสักสามปีหนก็พอ
บางคนไม่รู้เลยว่าอืม
ใช่ใช่แล้วคือบางคนแบบคอมพิวเตอร์ไม่เคยทำอะไรเลย ซื้อมาวันแรกวัดอุณหภูมิ อ๋อ เท่านี้สบายใจละ สมมติวัดได้วันแรกแบบ โอ้ ร้อนสุด อากาศร้อนสุดเท่านี้ ใช้เท่านี้ไป โอ้ อุณหภูมิ ซี พี ยู ขึ้นมาที่ แปดสิบห้า องศา โอเค ไม่ถึง ไม่ถึงร้อย happy สบายใจ
อืม
ผ่านมาไม่เคยทำอะไรเลยทุกอย่าง แต่มันก็ไม่เคยทำอะไรกับคอมเหมือนกันนะ แต่ก็คือแบบใช้งานปกติ เออ พอวัดมาสองปีผ่านไปวัดที เอ้ย ทำไมขึ้นร้อยวะ
อ๋
เฮ้ย ซี พียู
อ
เสื่อม ซี พี ยู ไม่ได้เสื่อม
อืมคอมเพา
Thermal Compound เสื่อม
เออเหรอมันมีความสำคัญเบอร์นั้นเลย
อ้าวที่แน่นอนสิแน่นอนสิ
ทำ อืม
แน่นอนสิ เหมือนรถอะครับ
อืม
ตีรถยนต์ก็ได้ครับ
ต้องไปอัดจระบีอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่อะน้ำมันเครื่องถ้าคุณไม่เปลี่ยนอะ
อ๋อ
คุณก็รู้สึกใช่ไหมวันแรก ถ้าคุณขับไปแบบห้าหมื่นโลไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลย ถามว่าความลื่นไหลของวันแรกกับวันที่หนึ่งกิโลเมตรแรกกับห้าหมื่นกิโลเมตรเท่ากันไหม
อืมไม่ทำอืม
ไม่มีทางเท่าอ่ะ ต่อให้ทุกอย่างสภาพอื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม แต่น้ำมันเครื่องไม่เหมือนเดิม มันก็ไม่นั่นอยู่ดีอะ
อืม
หลักการง่ายๆ แค่นั้นเอง
เก็ต
อืม ก็ใส่ใจนะแต่ว่า
อืม อ่ะแล้วอย่างนี้เวลาทาเรา
จริงๆจะบอกว่าอย่างพวกเครื่องคอนโซลอะอย่างตอนสมัยอะพวก
อืม
พี สาม พี สี่ อะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่ง Xbox ที่แบบมีความร้อนเพราะว่าเวลาเขาออกแบบเขาคือประเทศไทยมันร้อนอะเนาะ
อืมเออเขาก็ทากัน
<laughs> เขาออกแบบในยุโรปออกแบบในอะไรมันก็ไม่ได้ร้อนเท่าเราอะไรเงี้ย
เออ ญี่ปุ่น เออ
บอกว่าบ้านเราร้อนจังพอไปร้านซ่อมบางร้านเขาก็โมโมโดยการเนี่ยแกะชิปออกมาแล้วก็ทา Thermal Compound ใหม่ ซึ่งเป็น Thermal Compound ที่ดีๆ
เมื่อกี้ตอนที่เราถามคุณบอสอะเวเวลาที่เขาทาที่เราเห็นในรูปอะ
อืมอืม อืม
มันจะเป็นหยอดหยอดเป็นป้ายเป้ยอะไร
โอ้มันมีหลายหลาย ผมใช้คำว่ามันไม่มีทฤษฎีตายตัว
อืมเราแค่อยากถามว่ามันต้องป้ายให้เรียบไหมหรือว่ามันแค่แบบบีบไปแล้วก็ค่อย
บางคน อ่าโอเค ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับตัว Thermal Compound อันเนี้ย
<coughs>
ในกรณีถ้าคุณซื้อ Thermal Compound เอง
อืม
มันจะมีเขียน instruction ในการทาอยู่แล้ว
อ๋อ อืม
บางยี่ห้อเขาก็แนะนำแค่หยด หยดเป็นเม็ด
อืม ตรงกลางแล้วเออ
เม็ดถั่วเขียว แต่เวลาเขาหยดอ่ะมันคงเขาหยดว่าให้หยดแค่ตรงกลาง เม็ดถั่วเขียว เม็ดใหญ่หน่อย
อ่า อ่า
บางคนก็ค่อยทาเป็นตัว X ก็แล้วแต่
อ่า อ่าเหมือนเวลาทากาวอะแหละ
อ่าหรือ อ่า หรือบาง บางยี่ห้อ ถ้าเนื้อมันเหนียวมากๆ เนื้อมันเหนียวมากๆเนี่ย
อืม
มันไม่สามารถหยดแล้วให้มันแบบคาดหวังว่ามันจะกระจายไปได้
แผ่ออกไปอืม
ก็ต้องช่วยมันในการทา
อืมอืม
บางยี่ห้อก็ให้เป็นแปรงมาเลย อย่างของผมเงี้ยเป็นแปรงมาเลย
อืม
เพราะเนื้อมันจะค่อนข้างเหนียวหน่อย
อ่าเดี๋ยวไป search อันที่เป็นแปลงเนี่ยราคาเท่าไหร่
ก็เป็นแปรง เออของของ Thermalright ตัวที
อ๋อ
เอฟ แปด ตัว สามร้อยห้าสิบ
อ๋อ
แต่แต่ Thermalright ข้อเสียคือมันหนืด มันทายากนิดนึง
อืมอืม
เพราะมันหนืด ผมจำไม่ได้ว่ามันผสมอะไร รู้แต่ว่าเออค่านี้มันสูงอยู่
อืม
อ่า แต่ไม่ได้ overclock นะ แค่หวังว่าเออจะยืดยืดอายุจากสามปีสักสี่ปีก็ยังดี
อ๋ออ๋อมันช่วยได้ขนาดนั้นเลย
เออขี้เกียจแกะมาทำบ่อย
อืม
<laughs> คือแกะทีมันก็รื้อทีมันเออลำบากอะแค่นั้นแหละ
ช่างดีๆหายาก
เออทำเองก็ขี้เกียจ เรื่องของเรื่อง ประมาณนี้นั่นคือเรื่องของ
ค่ะ
ซี พี ยู แล้วกันนะครับก็น่าจะคลายความสงสัยน้ำหวานไปได้ผมเชื่อว่าโดยเฉพาะคำถามแรกอะถามว่าหลายคนก็สงสัยแหละ
เออ อืม
ว่าทำไม ซี พี ยู ประกาศว่าโอ้เทคโนโลยีการผลิตล้ำหน้ากว่าเดิมลดขนาดการผลิตลงไปแล้วทำไมมันยังใช้แบตเตอรี่ได้นอนแน่นๆอยู่แต่ยกเว้นของ iPhone สิบสอง นะเพราะ
อืม
iPhone สิบสอง ทุกรุ่นเทียบกับ iPhone สิบเอ็ด แล้วแบตเตอรี่ลดลงทุกรุ่นเลยนะ เพราะ
คำตอบของคำถามแรกก็คือคิดเอาไว้ว่ามันคือ power efficiency
อ่า
ไม่ไม่ใช่ต่อหน่วยไป
เอ่ออะไรประมาณนั้นก็
อืมอืม
อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวนี่ช่วงปลายปีละเดี๋ยวปีหน้าก็เข้าซีซั่นสามเดี๋ยวจะมีขอสักหนึ่งสัปดาห์ขอพักสักหนึ่งอาทิตย์อาจจะเป็นช่วงปีใหม่
ค่ะ อืม เหรอ
ไม่ออนไม่มี
อืม
อี พี แล้วกลับมาเป็นซีซั่นสามเลย
อ๋อ
อ่าแล้วเห็นว่าซีซั่นสามทางคู่หูจะเริ่มมีการทำเป็นแบบคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอด้วย
ว้าว
เดี๋ยวต้องรอดูอันนี้ผมยังไม่รู้นะเขามาคุยกับผมแบบนั้นแล้วก็ช่วงปลายปีอาจจะมาคุยกันสบายๆละอาจจะคุยกันเรื่องของแบบ best of the year หรือ sum up อะไรเงี้ย
ขอขอ episode หนึ่ง
อ่าว่า
มันจะมีคำถามว่าทำไมบอสรู้เยอะทำไมบอสมีคำตอบอยู่ในหัวตลอดเวลาถามอะไรก็ตอบได้เดี๋ยวมาขอเป็น episode ที่สัมภาษณ์ในบอสสัก episode หนึ่งได้ปะ
อ๋อได้ได้ได้
เออ
อ่าตามนั้นโอเควันวันนี้
ค่ะ
WTF จบเท่านี้แหละ
ค่ะ
ฝากคู่หู ดอท เอฟ เอ็ม ด้วยละกันชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
อืม
บอกต่อไปเรื่อยเราจะอยู่กันไปนาน
อีพี นี้แชร์ได้ไม่ติดคุก
ๆใช่ใช่ อี พี แล้วไม่ต้องแชร์
<laughs>
ใครแชร์ใครแชร์ อี พี ที่แล้วตีมือเลยนะฮะ แล้วแชร์ อี พี นี้นะฮะ
ค่ะ
ตามนั้นโอเควันนี้ลาไปก่อนน้ำหวานนายบอสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
What the fact? คู่หู